สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคน ภาษาไทยพาเพลินกับครูพลอยในวันนี้นะคะ ในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 ของเรา วันนี้เราก็ยังคงต่อกันที่เรื่องของการอ่านนะคะ แต่ว่าจะเป็นการอ่านอะไรนั้นไปดูกันเลยค่ะ ในวันนี้นะคะ การอ่านของเราจะเป็นการอ่านวันเดือนปีแบบไทยนะคะ ซึ่งการอ่านวันเดือนปีแบบไทยนั้นเป็นการนับวันเดือนปีทางจันทรคตินะคะ ตัวเลขที่ใช้แทนวันเดือนปีนะคะ มีดังนี้นะคะ นักเรียนดูในหนังสือ ภาษาไทยหน้าที่ 95 ของเราได้เลยนะคะ ดูตามครูเลยนะตารางช่องที่ 1 นะคะ นักเรียนดูนะคะ ช่องวันนะคะ ช่องวัน 1เนี่ยนะคะ เราให้เป็นวันอาทิตย์ 2 เป็นวันจันทร์ 3 เป็นวันอังคาร 4 เป็นวันพุธ 5 เป็นวันพฤหัสบดี 6 เป็นวันศุกร์ 7 เป็นวันเสาร์ ง่ายๆ เราก็เริ่มนับที่วันอะไรก่อนคะ อาทิตย์ จันทร์ อังคาร พุธ พฤหัส ศุกร์ เสาร์ ก็ครบ 7 วันนะคะ ต่อไปนะคะ ถ้าเป็นเดือนของไทยเนี่ย เดือนที่ 1 เราจะเรียกว่าเดือนอ้ายนะคะ เดือนที่ 2 เราจะเรียกว่าเดือนยี่ส่วนตั้งแต่เดือนที่ 3 ถึงเดือน 12 เนี่ย เราก็จะเรียกตามเดือนที่เลยค่ะ เช่น เดือนที่ 3 3 เดือน 3 4 เดือน 4 5 เดือน 5 6 เดือน 6 7 เดือน 7 8 เดือน 8 9 เดือน 9 10 เดือน 10 11 เดือน 11 และ 12 เดือน 12 นะคะ ทีนี้เรามาดูนะคะ ถ้าเป็นเดือนสากลของเรา เดือนที่ 1 เราคือเดือนอ้ายใช่ไหมคะ ถ้าเป็นเดือนสากลนักเรียนก็รู้อยู่แล้ว เราก็เรียกอะไรคะ1 มกราคม 2 กุมภาพันธ์ 3 มีนาคม 4 เมษายน 5 พฤษภาคม 6 มิถุนายน 7 กรกฎาคม 8 สิงหาคม 9 กันยายน 10 ตุลาคม 11 พฤศจิกายน 12 ธันวาคมนะคะ ทีนี้เรามาดูกันนะคะ เขาบอกว่าตอนนี้นักเรียนดูหน้าตานี้นะคะ หน้าตาอันนี้คือหน้าตาของวันเดือนปีแบบไทย <coughs> ตัวเลขด้านซ้ายเนี่ยนะคะ จะแทนวัน ด้านซ้ายคืออะไรคะ ซ้ายมือของนักเรียน ซ้ายมือของนักเรียนจะแทนวัน นะคะ ตรงนี้ให้เป็น วัน นะคะ วันอะไรคะ นักเรียนดูเลยค่ะ วันอะไรคะ เลข2อยู่ที่วันอะไรคะ วันจันทร์ เป็นวันจันทร์ นะคะ ต่อไป เขาบอกว่าตัวเลขด้านขวามือจะแทนเดือนค่ะ ขวามือคือตัวนี้ค่ะ แทน เดือน นักเรียนมาดูตารางเดือนค่ะ เดือนเราให้อยู่ที่อะไรคะ เดือนอะไรคะ เดือนอะไรคะ เดือนหนึ่งคือ เดือนอ้าย เดือนอ้ายนะคะ ค่ะ ต่อไป เครื่องนี้เครื่องหมายนี้เราเรียกว่าปยานน้อยใช่ไหมคะ ตัวเลขที่อยู่บนเครื่องหมายนะคะ ถ้าอยู่บนเครื่องหมายเนี่ยเราจะเรียกว่าข้างขึ้น นะคะ เราก็จะใช้คำว่าขึ้น ขึ้นอะไรคะนักเรียน ขึ้น15ค่ำ ค่ะ ต่อไปนะคะ ถ้า นักเรียนเห็นไหมคะ มันจะมีตัวที่อยู่ข้างหลังเครื่องหมายปยาน น้อยอยู่ข้างล่างนะคะ อ่ะตัวแรกเราบอกแล้วว่าเราให้เป็นวัน ตัวที่สอง ขวามือเราให้เป็นเดือน ตัวที่สามเราให้เป็นอะไรคะ ถ้าอยู่ข้างบนเราเรียกขึ้น ถ้าอยู่ข้างล่างเราจะเรียกว่า อันนี้เราเรียกว่าขึ้นนะคะ ข้างขึ้น อันนี้เราเรียกว่า แรม เพราะฉะนั้นข้อนี้เราก็จะได้ว่าวันที่5คือวันพฤหัสบดี เดือนอะไรคะ เดือน2อยู่ข้างล่างเราเรียกว่าแรม แรมเท่าไหร่คะ แรม3ค่ำใช่ไหมคะ ทีนี้นักเรียนลองมาทำกับครูดูนะสำหรับข้อที่นี้ ข้อนี้นะคะ7 7เป็นอะไรคะ7เป็นวันใช่ไหมคะ วันอะไรคะนักเรียน7เป็นวัน วันอะไรคะ วันเสาร์ วันเสาร์ วันเสาร์เดือนอะไรคะ เดือน8อยู่ข้างบนเราเรียกว่าอะไรคะ ช่วยกันตอบครูนะคะ ขึ้นอะไรคะ9ค่ำค่ะ ทีนี้ข้อต่อไปดูบ้าง วันแรกค่ะ วันที่1เราเรียกเป็นวันอะไรคะ วันอาทิตย์ ใช่ไหมคะ วันอาทิตย์ เดือนอะไรคะ ตามเลขเลยค่ะ เดือน6ใช่ไหมคะ เดือน6อยู่ข้างล่างเราเรียกเป็นอะไรคะ อยู่ข้างล่างเราเรียกเป็นแรมเท่าไหร่คะ แรม4ค่ำ ใช่ไหมคะ เมื่อนักเรียนฟังที่ครูสอนแล้วนะคะ ให้นักเรียนนะคะ จด หน้านี้ลงไปนะคะ เรื่องนี้ลงไปในกระดาษสมุดของตัวเองนะคะ แล้วก็ถ่ายมาส่งให้ครูดูนะคะ ยังไงนักเรียนก็ขึ้นเลยค่ะ ข้อที่1คืออะไรคะ นักเรียนขึ้นตามครูเลยค่ะ ข้อที่1คืออะไร แบบฝึกหัดนักเรียนขึ้นเลย แบบ ฝึกหัด เรื่อง วัน เดือน ปี แบบอะไรคะแบบไทยใช่ไหมคะข้อที่หนึ่งข้อที่หนึ่งอะไรคะ2เท่ากับนักเรียนก็เขียนคำตอบลงไปเลยครูเฉลยไปแล้วข้อที่2คืออะไรคะ คืออะไรคะ เราทำไปด้วยกันแล้วนะ ข้อที่3คืออะไร ข้อที่4ให้นักเรียนทำนะคะตาม1 2 3 4ก็คือข้อหน้าแผ่นนี้นั่นเองนะคะให้นักเรียนทำลงไปนะคะแล้วก็ถ่ายรูปมาส่งครูนะคะพร้อมตรวจคำตอบให้เรียบร้อยนะคะสำหรับวันนี้นะคะการอ่านวันเดือนปีนะคะขอจบเพียงเท่านี้นะคะสวัสดีค่ะนักเรียนทุกคน